โฆษกตำรวจยันผู้กองสาวไม่ผิด เลื่อนยศเป็นไปตามเกณฑ์ จากกรณีกระแสข่าวที่กำลังเป็นประเด็นบนโลกออนไลน์ค่ะ ล่าสุดวันที่ แปด มิถุนายนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทอาชยนะไกรทอง โฆษกตำรวจกล่าวถึงเรื่องนี้โดยระบุว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอเรียนว่าหลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุหรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรหรือกอสเป็นหลักสูตรการฝึกอบรมสำหรับข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรซึ่งบรรจุจากบุคคลภายนอกเช่นทายาทตำรวจผู้มีวุฒิปริญญาสาขาต่างๆผู้มีวุฒิปริญญาในสาขาวิชาที่ขาดแคลนนายแพทย์โรงพยาบาลตำรวจตำรวจน้ำที่รับโอนมาจากทหารเรือนักวิทยาศาสตร์เป็นต้น กรณีนี้ค่ะเป็นผู้มีวุฒิปริญญาซึ่งผ่านการคัดเลือกและได้รับบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนได้รับเงินเดือนขั้นต่ำโดยมีเงื่อนไขเมื่อผ่านการอบรมตามที่ตำรวจกำหนดแล้วจึงจะได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรได้รับเงินเดือนตามคุณวุฒิร้อยตำรวจเอกหญิงรายนี้ได้ผ่านการรับสมัครและคัดเลือกบุคคลภายนอกผู้มีวุฒิใช้วิธีการคัดเลือกตามเกณฑ์จนได้รับบรรจุเป็นข้าราชการสิบตำรวจตรีหญิงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในตำแหน่งผบ.หมู่ ต่อมาผ่านการฝึกอบรมหลักสูตร กอส ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรยศร้อยตำรวจตรีหญิงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีคุณวุฒิที่ใช้บรรจุแต่งตั้งนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตปริญญาโท จากนั้นจะใช้ระยะเวลาครองยศแปดเดือนได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจโทหญิงและครองยศร้อยตำรวจโทหญิงอีกหนึ่งปีจะได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอก